นานๆจะได้จับทรายสักทีหนึ่งนะคะ ไม่ได้จับทรายนานแล้ว ชายหาดที่ pattaya บีช นุ่มละมุนมือมาก ยามเย็นของเซ็นทรัลเฟสติวัลที่ pattaya เห็นอะไรกลมๆไหมคะ พระจันทร์ ฝั่งขวาบ้าง ท้องฟ้าก็มืดแล้วนะคะ เสียงคลื่นน้ำทะเลก็ยิ่งชัดขึ้น ป้าย pattaya ที่เคยมองเห็นก็ไม่เห็นแล้วนะจ๊ะ เพราะว่า มันมืดที่จริงเขาน่าจะมีไฟส่องเนาะตรงตัวอักษร pattaya เนาะจะ work มากเลยอะเนี่ยตรงนั้นอะตรงภูเขาลูกนั้นอะ จะมีป้ายว่า pattaya อย่าง A A อะไรอะ A A Y A หรือ A V A เขาก็ยังมีเห็นไหมไฟส่อง แต่ pattaya ไม่มีไฟส่องเลยอะ มันมืดมากเลย โอเค good night ราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะ ไปก่อนนะคะ หันหน้ามามองกันหน่อย จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายค่ะ นอนหลับฝันดีนะคะ คิดถึงทุกคนค่ะ